ส่งอารมณ์ถึงค่ะจนคนฟังอยากจะขึ้นรถไฟบนฟ้าไล่ตามโน้ตไปกับเสียงร้องของดีเจอราร์ดด้วยเลยนะคะนี่เป็นเวทีไซส์กลางไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะกับฮอลล์ใหม่จุคนได้หลัก เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย คนที่ได้นักร้องคนดังมาชิมลางนะคะประเดิมงานแถลงข่าวการเปิดพื้นที่แสดงดนตรีแห่งใหม่นิยามไว้ว่าเป็น live house หรือว่าเวทีแสดงสดที่ไม่ใช่ผับบาร์หรือว่าร้านกินดื่มค่ะหากเน้นการฟังดนตรีและสนับสนุนศิลปินหน้าใหม่ ซึ่งในยุคที่อุตสาหกรรมดนตรีบ้านเรากำลังคึกคักนะคะการมีพื้นที่แสดงออกถือเป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญให้ค่ายเพลงใหญ่ Warner Music ค่ะจับมือกับศูนย์การค้าย่านรัชดาทุ่มงบไปเลยราว ยี่สิบ ล้านบาทปรับปรุงฮอลล์ขนาด แปดร้อย ตารางเมตรค่ะเพราะมองว่า Venue หรือว่าสถานที่เป็นอีกหัวใจที่จะส่งศิลปินรุ่นใหม่ให้พร้อมไปรันวงการดนตรีค่ะ
แรกๆอาจจะต้อง สร้างไว้ก่อนนะครับแต่เราเชื่อในโปรเจกต์นี้เราเชื่อว่ามันมีพื้นที่ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการแย่งแต่มันเป็นมันเป็นไซส์ที่ไม่มีนะครับเราก็สามารถที่จะ ตอบรับความต้องการของของทั้งศิลปินและคนฟังเพลง ในอีก way หนึ่ง feel มันจะต่างกับ festival festival มาหลากหลายมีบูธขายของนี่นู่นนั่นมีวงมีเวทีเป็น ห้าเวทีหกเวทีวงเป็นร้อยอันนี้อาจจะเป็นเล็กหน่อยเข้าถึงง่ายหน่อยราคาอาจจะไม่ได้สูงเท่า
ก็คือบางทีเวลาที่เราไปเล่นที่ร้านอาหารหรือว่าตามแบบว่าสถานบันเทิงอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องแบบว่าปรับ list เพลงแบบว่าอาจจะต้องเรียงความความเร็วความช้าของเพลงใหม่อะไรเงี้ย
หรือว่าความ
ให้เข้าหาผู้คน
ใช่เพื่อให้เข้าหาแบบหลายๆกลุ่มในนั้น
ใช่
ครับถ้าเป็น live house ส่วนมากเราจะใช้เพลงของพวกเรา
ใช่เหมือน
ใช่
ใช่
ผู้คนเข้ามาเพื่อหาเรา
ใช่
พื้นที่ Live House นะคะแม้คนดนตรี gen ใหม่ส่วนหนึ่งมองว่ายังมีไม่มากพอแต่ถ้าย้อนกลับไปถามรุ่นใหญ่ค่ะในยุค สองพัน อย่าง Off Big Ass นะคะบอกเลยว่าศิลปินยุคตัวเองเนี่ยต่อให้เริ่มดังโอกาสจะได้แสดงสดก็ยังมีน้อยค่ะถ้าไม่ใช่ทัวร์ตามงานมหาวิทยาลัยจำได้ว่าช่วง สอง ปีที่ออกอัลบั้มแรกนะคะได้เล่นสดงานเปิดจริงๆแค่ราว สามสิบ งานในฐานะผู้บริหารค่ายเพลงที่ก็ผลิตศิลปินหน้าใหม่ในมืออยู่ราว หก วง พี่ออฟเห็นความสำคัญค่ะที่คนวงการเพลงจะจับมือกันสร้างพื้นที่ค่ะ
เราไม่เรียกการแข่งขันแล้วกัน เราเรียกว่ามันช่วยกันพัฒนาวงการเพลงไทย ซึ่งผมผมว่าสนุกดีทุกวันนี้ เราเองก็ ก็ต้องถือว่าอยู่ในบ้านแกรมมี่เนาะเราก็พยายาม ออกมาหาทุกคนมากขึ้นเปิดเปิดตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างงาน ไหน ใครชวนไปคือถ้าเราจอยกันได้ผมยินดีเลยอะไร
จะทำให้แบบว่าคนฟังแบบเปิดหูเปิดตาแบบว่าได้เจอแนวเพลงที่หลากหลายมากขึ้นแล้วด้วยความที่ที่มันเป็นเรื่องของแฟชั่นหรือศิลปะอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อทุกคนแบบว่าหูตาของทุกคนมันมันอัปเดตมากขึ้น ผลงานของของคนคนทำอะครับก็จะกล้าที่จะผลิตงานดีๆ และงานที่แตกต่างออกมามากขึ้นทำให้แบบว่าวงการมันมันมีความหลากหลายมากขึ้น
การทำเพลงแนว alternative มันค่อนข้างแบบ อ่ายากมากในสมัยนี้ แต่ว่า Live house ในทุกวันนี้มัน ทำให้ตอบโจทย์ตรงนั้นมากขึ้นอะไร
ช่วงปีปีก่อนมี Lido มี Lido ครับ เป็น Lido เป็นบัตร live house แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ก็ที่เห็น active อยู่ก็จะมีบูปิน live house อะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่ามากพอไหมคะ space ตรงนี้
ยังต้องมีเพิ่มอีกเรื่อยๆครับ
ที่ต่างไปอีกอย่างจากการไปชมคอนเสิร์ตหรือว่าเทศกาลดนตรีค่ะ นอกจากบรรยากาศคือจำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะคะ ถ้าเป็นงานใหญ่ต้องมีหลักพันต้นๆ ไปถึงครึ่งหมื่น แต่สำหรับ Venue ไซส์กลางค่ะ ราคาที่ตั้งไว้ต่อโชว์คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็คิดมาแล้วนะคะว่าตอบรับกับคนฟังกลุ่มนี้ ขณะที่ศิลปินเองส่วนหนึ่งก็มีฝันค่ะว่าถ้ามี live house เพิ่มขึ้น เป็นไปได้เนี่ยนอกจาก perform บนเวที ก็อยากจะมีส่วนร่วมกับงาน production ด้วยนะคะ